สวัสดีครับผมจะมารีวิวนะครับตัวนี้นะครับ Cube Baby นะครับรุ่น Getaria นะครับตัวนี้ของเป็น Cube Baby นะครับตัวนี้นะครับเป็น Multi Effect อเนกประสงค์นะครับผมรุ่นยุคใหม่นะครับตัวนี้ตัวเล็กนิดเดียวเองในมือผมจับเนี่ยผมถือแค่นี้นะ มาตัวนี้มาพร้อมกล่องแล้วก็เป็นสาย OTG นะครับอันนี้ผม สาย OTG ก็มีแถมให้นะครับผมทางผมจะมีแถมให้นะครับอันนี้คือเป็น test สินค้าเพื่อประกอบการขายนะครับตัวนี้นะครับ เป็น Multi Effect ที่ ครบครันมากนะครับผมเป็น multi อันดับของมันนะครับที่การใช้งานนะครับเป็น multi effect ได้นะครับผมมี3แบงค์นะครับ มี3แบงค์ A B C นะครับผมแล้วก็เป็น tuner นะครับ tuner ในตัวนะครับจูนครบทุกสายเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถปล่อยเพลงผ่าน Blutooth ได้นะครับ เราเชื่อม Blutooth แล้วก็เปิดเพลงเข้ามาแล้วก็แจมได้หรือว่าเราก็ เล่น track ไปแล้วเราก็แจมซ้อมได้นะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถอัดเสียงได้นะครับอัดเสียงเข้า ผมเปิดดูเลยด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับช่องนี้จะเป็นช่องชาร์จนะครับผมโหลด IR เพิ่ม IR นี่คือ Cab sim ตรงนี้นะครับนี่นะโหมด IR นี่นะ สามารถเพิ่ม IR Cab sim ได้นะเหมือนตู้ครับอารมณ์เหมือนตู้เสียงนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นแบตในตัวเป็นแบตชาร์จแบตได้นะครับเล่นยาวๆอัดเสียงผ่านคอมได้นะครับโดยใช้สาย USB นะครับเหมือนสายชาร์จนั่นแหละครับ สายชาร์จทุกอย่างร้านทุกอย่าง20ครับก็ใช้ได้นะครับผมทีนี้ ต่อไปตัวนี้อันนี้ไฮไลท์เลยครับอัดเสียงผ่านมือถือได้นะครับจะอัดเสียงผ่าน iPhone หรือ iOS หรือ Android ก็ได้นะครับผม ข้อดีมากเดี๋ยวเราจะรีวิวกันทีละการใช้งานเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นห้อง output audio output คือสามารถ เปิดใส่หูฟังหรือใส่ลำโพงอะไรก็ได้ครับลำโพงราคาถูกๆก็ได้นะครับผมตัวนี้เพราะว่ามี Cab sim นะครับยังไงเสียงก็ดี ไม่แบนแน่นอนนะครับผมอันนี้ผมจะ test ขั้นแรกผมจะ test ด้วยการมาตรฐานก่อนคือกีตาร์เข้าอันนี้นะครับ input กีตาร์เข้านะครับแล้วออกไปที่ amp นะครับ amp เป็น amp กีตาร์นะครับตัวนี้ครับ Boss ครับผมจะเปิดทุกอย่างที่ประมาณผมชอบไว้กลางๆแล้วกันเนาะที่ผมชอบนะครับส่วนเลเวลก็อยู่ที่ความดังเบานะครับประมาณนั้นเราไม่ดังมากนะครับเพราะว่า มันดึกแล้วนะครับตอนนี้ คือ ผมชอบเป็นกีตาร์ผมเป็น Tele นะครับก็ไม่อยากไม่ต้องแหลมมากนะครับปรับประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราเปิดกันเลยครับเรา test ทีละขั้นตอนนะครับเดี๋ยว test ทุกโหมดนะครับไม่ต้องห่วงครับ อันนี้เปิดนะครับผม เปิดปุ๊บจะขึ้นมาอย่างนี้ ไม่รู้ว่าคืออะไร อันนี้เป็น volume รวมนะครับ นี่ครับ volume รวมนะครับอันนี้ผมเดี๋ยวผมเปิดตู้ amp ดังๆหน่อย อันนี้เปิดจากตู้นะครับนี่นะครับเสียงจากตู้ amp โดยที่ เราเข้ากีตาร์เข้านี่แล้ว input เข้า amp ปกติเหมือนเราเล่นปกติแล้ว นะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมคร่าวๆ อันนี้คือเสียงที่เขาผ่านให้ test นะครับว่าเสียงผ่าน amp ประมาณนี้นะครับทีนี้เราจะมาตั้งเสียงกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะปรับทุกอย่างไว้ที่ปิดหมดก่อน ผมปรับทุกอย่างไว้ที่ปิดหมดก่อนนะครับ ปิดหมดก่อน เดี๋ยวผมปรับนิดนึงครับ โอเคเดี๋ยวนะทุกอย่าง เดี๋ยวเราปรับทุกอย่างปิดทั้งหมดก่อนเลยนะครับปิดทุกอย่างก่อนเลยปิดทุกอย่างนะครับเพื่อความ ชัดเจนนะครับปิดทุกอย่างนะครับผมอันนี้ก็เป็นเสียงที่ อันนี้เป็นเสียงที่กีตาร์เข้านี่แล้วเข้า amp โดยผ่านมันนะครับ ก็ปกติครับผ่าน multi effect ก็เสียงกับ drop นิดนึงนะผมไม่เหมือนแบบสดๆเข้า amp ความดังเบาเนื้ออยู่ที่ amp แล้วนะครับ โอเค อันนี้ volume รวมอันนี้ volume รวมเบาดัง โอเค ผมขออนุญาตเปิด volume master ของตัวนี้ว่าอยู่ประมาณที่บ่ายสองบ่ายสามแล้วกันเนาะเพื่อแบบให้มันเสียงออกมาเต็มๆเพราะว่า ประมาณนี้นะครับ มัน balance กันหน่อยไม่ดังมากนะ โอเคทีนี้เรามาเริ่มกันที่เสียง clean อยู่นะครับการตั้งค่านะครับอันนี้คือ test ทีเดียวเลยยาวๆไปเป็นขั้นตอนเลยครับเสียง clean มันต้องมีอะไรบ้างอันดับแรกต้องมี amp ถูกไหมครับ amp เปิด amp ครับ สังเกตว่ายังไม่เปลี่ยนนะ เราเลือก type ครับ type จะมีหลายประเภทมาก นี่ครับ นะ เป็นเสียงแบบทุ้มๆ เสียงอาจจะดังขึ้นนะครับผมอาจจะมีลด volume บ้างนะครับ อ๋ออยู่ประมาณนี้นะครับ เสียงอาจจะไม่ดังชัดเจนมากนะครับพอดีว่ามันดึกแล้วนะครับตอนนี้ คร่าวๆแล้วกันเนาะเสียงอะ แอมอยู่ประมาณนี้ วันนี้ไม่รู้ มันอยู่ที่จุดที่ประมาณจุดที่4ก็ อันนี้คือเป็น clean ที่โอเคแล้วมีแตกนิดๆนะครับผมอยู่ที่ gain สมมติเราปรับ gain มาอยู่ที่ประมาณเที่ยงนะอยู่นะฝั่งลอง ก็เป็นเหมือน gain clean ที่แตกอ่อนๆนะครับผมต่อไปเป็นโทนนะครับโทน ผมลด volume นี้ลงนิดนึงมันดังนะครับ พอเราเพิ่มโทนมามันใสเลยนะครับผมใช้กีตาร์ Tele นะครับหรือบอร์ดครับ โอ้ใสมากครับเสียงดีเลยนะผ่านมันไม่ drop ไม่หน่วงนะอันนี้ผมโทนนะผมปรับโทนที่มาสักบ่ายสามลองดูให้ดูครับ แหลมไปเลยนะครับอยู่มาเที่ยงแล้วกันกำลังดีครับ โอเคเราลด gain มาให้มันเป็นเสียง clean นะ โอเค gain ลดลงมาหน่อย โทนอยู่ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือโอเคละ ผมชอบละ ต่อไปเสียง clean มันต้องมีอะไรครับ ต้องใส่ reverb นิดนึง reverb เราก็ดูครับ reverb อยู่ไหนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอยู่นี่นะครับ อยู่ที่อันนี้นะครับ reverb เราเปิดครับ เปิดเอฟเฟกต์นั้นๆนะครับ เปิดปุ๊บ ทีนี้เปิดปุ๊บ เราดูครับ reverb อยู่นี่ใช่ไหมครับ เราหมุนเลยครับ นี่ครับ ผมปิด reverb นะ เราลองฟังนะครับ แห้งนะฮะ เปิด reverb นิดนึง ให้ไฟขึ้นครับ นี่ครับ โอเคเลย โทน gain โอเคเลยนะครับ เสียงดีเลยตัวนี้ สมมุติเราใส่ reverb ปรับนี่นะ reverb โอเคไหมครับ reverb โอเคแล้วนะ เอาแค่คร่าวๆเนาะ ไปเร็วๆนะครับ reverb โอเคแล้ว เราชอบแล้ว เสียง clean ประมาณนี้ เราอยากใส่ delay เพิ่มไปสักนิดนึงนะครับผม นิดเดียว เรากดมาที่นี่ครับ เปิดแล้วครับ เห็นไหมครับ ไฟกระพริบหมดเลย amp ก็เปิด amp ตั้งตู้ clean ไว้ delay ก็เปิด reverb ก็เปิด เห็นไหมครับ นี่ครับมาแล้ว mix นี่คือ mix จะเอามากเอาน้อย ให้เสียงมันเด่นมาก ให้เด่นมันดังมากหรือดังน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเสียง clean เราไม่ต้อง delay เยอะประมาณนี้พอนะให้มันเปิดสักนิดนึง พอแบบเสียงหล่อๆนะครับ feedback ก็ตามเยอะตามน้อยครับ ตาม step เหมือนเอฟเฟกต์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ แค่นี้ก็จะได้ delay และ reverb ตามมาแล้ว นี่เสียง clean เสียง clean เพราะไปเลย แต่เราปิด ถ้าเราปิด delay กับ reverb นะ ผมปิดนะ ปึ๊บปึ๊บปิดนะ เราฟังนะครับ แห้งๆ ไม่มีอะไรเลยนะครับ พอเปิด นี่ครับผม เสียงดี โอเค ทีนี้พอเราชอบแล้ว เราปรับทุกอย่างแบบโอเคหมดละ หรือเราจะใส่ modulation ก็ได้นะครับ ถ้าเราใส่ modulation เราเปิดตรงนี้นะครับ เราจะใส่อะไร ใส่สมมติใส่ ผมไม่แน่ใจตรงนี้เป็นอะไร เฟสอ่ะ นะครับ ผมใส่ reverb ใส่คอรัสเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ คอรัสง่ายๆก็เสียงดี ต่อไปถ้าหมุนตรงกลางคือปิดนะครับ ต่อไปถ้าหมุนมาที่เลนขวาหน่อยนึงมันจะเป็นอะไรลองดู เป็น phaser นะครับ อันนี้ถ้าเป็นนี้เป็นคอรัสนะครับ ถ้าอยู่ในนี้เป็นคอรัส อ่ะชอบแล้วกันมีคอรัสด้วย โอเคเลยนะ ทุกอย่างมันโอเคมาก คอรัสอะไรพวกนี้ครับผม โอเค ผมชอบแล้ว ต่อไปที่ไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ของมันเลยนะครับ อันนี้คือเสียงประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาต feedback มันเยอะไปนะครับ mix ก็เยอะไปนะ เดี๋ยวปรับ mix ลดลงหน่อย feedback ลงหน่อยครับ จะได้เร็วนะครับผมอันต่อไปไฮไลท์เลย IR ครับ IR คือ Cab Sim นะครับ อันนี้เมื่อกี้คือเสียงอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเปิดปุ๊บ ผมขออนุญาตปิดคอรัสนะครับ จะได้ฟังชัดเจนนะครับ คอรัสมันเอาไว้สำหรับหวานๆนะครับผม อันนี้คือเปิด Cab Sim ปุ๊บ เสียงดังขึ้นมาเลยนะครับผม อันแรกก็ดีแล้วนะครับ ต่อไปอันที่สอง อันนี้นุ่มๆ หนาๆ อันที่สาม อันนี้แหลมๆนะครับผม ก็โอเคหมดละ โอเคนะครับ อันนี้เราชอบแล้ว ถ้าเราชอบทำไงครับ save ครับผม เหมือนเดิม กดนี่ครับ เราจะเอาไว้อันไหน มี A B C มี3แบงค์นะครับ เราเลือกไว้แบงค์ A แล้วกัน กดค้างครับ กดค้างนะครับผม ปึ๊บ รอครับ อ่ะ แค่นี้ครับ จบ save แล้ว แล้วเราจะออกทำไงนี่ครับ Live and Preset นะครับ เราต้องการจะไปออกนะครับผม อ่ะ ออก ปึ๊บ เราออก เมื่อกี้จำได้ไหมครับ นี่ครับ ช่องนี้ นี่ครับ เสียงที่เราตั้งไว้อยู่นี่แล้วครับ โอเคนะครับผม แค่นี้ก็ได้เสียง clean แล้วครับ อ่ะ ผมจะ test แค่นี้พอนะครับ ที่อื่นที่เหลือเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมขอตรงเสียงแตกต้องมีแล้ว อ่ะ สมมติเราได้เสียง clean แล้ว เราอยากได้เสียงแตกกดนี่ครับ เหมือนเดิมครับ ตั้งค่าทุกอย่างเหมือนเดิม ทีนี้เราปิดทุกอย่างก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ เสียงแตกต้องเริ่มที่ amp ก่อนถูกไหมครับ อันนี้ก็เป็นเสียง clean ที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับห้วนๆเลย เราปรับไปที่หาท้ายครับ ท้ายก็คือชนิดนะครับผม ปรับไปที่ หาเสียงแตกครับ ปรับทุกอย่างไว้ตรงกลางก่อนนะครับ เพื่อความง่ายนะครับ เพราะเกมมันจะออกช่วงเซตอย่างนี้ครับ volume เบาก่อน สมมติว่าผมชอบเสียงเนี้ยเป็นเสียง distortion หลักชอบเลยมันไม่ กำลังดีนะครับ อันนี้คือเสียงกำลังดี ไม่แตกมาก ไม่แตกกำลังดีสมมุติเราชอบแล้ว เราใส่ cab ครับ IR cab ทีนี้ใส่ได้เสียงแล้ว เราต้องใส่ตู้ครับ ตู้อะไร IR cab นะครับ กดเข้าไปครับผม reverb ทีนี้ reverb เมื่อกี้ที่เราตั้งค่าไว้มันก็มาแล้ว ลองปิด reverb นะครับ แห้งนะครับผม เปิดครับ ผมว่าก็หล่อเลย เสียงนี้ประมาณนี้ ต่อไป Cab sim ปิดก่อน จริงๆเนี่ย ถ้าเราเล่นกับตู้เนี่ย ผมว่าไม่ต้องเปิด Cab sim นี่เสียงก็โอเคแล้วนะ แต่ว่าเราจะอัดเข้าอะไรเดี๋ยวมันต้องเปิดนะครับ เราก็ลองดู มันจะเป็นเสียงเหมือนแอม Vox นะครับผมอันนี้ เหมือนพวกแอม Fender อันนี้โอเคสุดเสียงออกแบบ Marshall โอ้เสียง Marshall เลยครับอันนี้ โอเคนะครับ ได้แล้ว เราได้เสียงแตกที่เราชอบแล้ว ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มนะครับ กดนี่เลย save เลย กด เมื่อกี้อันนี้ clean อยู่ A ใช่ไหมฮะ อันนี้B เอาไว้เป็นแตกแล้วกัน กด save ปึ๊บ จบ พอ save เสร็จทำไงครับ ออก กดคู่กัน2ปุ่มนี้นะครับผม นี่ไปปรับ โอ้เดี๋ยว ไปแบบรวดเร็วนะครับ จะได้ไปเมนูอื่นนะครับ มันทำได้เยอะมากครับตัวนี้จริงๆครับ ใครสนใจคือหามาลองใช้ได้นะครับ โอเคนะครับผม พอเสร็จแล้วกดตรงนี้ครับปึ๊บออกนะครับ อันนี้ก็เป็นคีย์ที่เราตั้งไว้แล้วแหละ เสียงแตกครับ โอเคนะครับ ตัวนี้คือเสียงแตกที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ ทีนี้ ส่วน Channel Bank C เนี่ย เราจะใส่อะไรก็ได้ครับ เราจะใส่เสียงโซโล่ใส่อะไรเข้าไปก็ได้ เราจะใส่ดีเลย์เข้าไปเพิ่มก็ขั้นตอนเดียวกับที่ผมทำเมื่อกี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น clean ที่เราตั้งไว้ตอนแรก clean นี่ก็แบบ แตกอ่อนๆนะ หูเราจะแตกนะครับ อันนี้คือเป็น แตกมันนะครับผมทีนี้ test คร่าวๆ test เสียงหมดแล้วนะครับผมโอเคทีนี้เราจบแล้วเราได้ตั้งค่าเสียงแล้วนี่คือหลักๆเราจบเรื่องเสียงการเล่นนะครับผมทีนี้เรามาดูสิ่งอำนวยความสะดวกของมันนะครับที่ทำให้นะครับอันนี้ ผมกีตาร์ออกแอมปกตินะครับทีนี้ ตั้งสายนะครับเวลาตั้งสายทำไงนี่เขาเขียนนะครับ hold tuner ครับคือกดค้างนะครับ กดค้างครับผม กดค้างไปเลย นี่ครับตั้งสายแล้วครับ เดี๋ยวต้องกดค้างก่อนตั้งจะขึ้นอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวนะ ต้องกดนี่ครับ โอเค ต้องกดเมื่อกี้นะครับต้องเปิดก่อนเปิดพอดีผมลืมเปิดเสียงนะครับเปิดเสียงก่อนสมมติเราเล่นนะครับเราเล่นอยู่นะครับ เฮ้ยสายไม่ตรงเรากดเลยครับกดค้างนะครับ แล้วมันจะขึ้นเป็นนี้ก็คือนี่ครับ เราตั้งที่ E ก่อนนะครับ E นะครับ E มันจะขึ้นมาเห็นไหมครับมันจะขึ้นมาสีนี้ E แล้วก็ลองดูว่าตอนนี้ E มันคืออย่างนี้คือมันเพี้ยนต่ำอยู่นะครับเราปรับขึ้นมาครับ นิดนึง ตรงครับถ้ามันตรงคืออยู่ตรงคำว่าเกณฑ์นะ ต่อไปสาย A A ก็เพี้ยนต่ำตั้งตรง ต่อไป D dog ก็ D dog ตรง G G ตรง B boy ตรงนะครับE ก็ตอนนี้กีตาร์ผมไม่ได้จูนเลยนะครับ คือถ่ายเลยนะครับผมไม่ได้จูนเลยตั้งแต่แรก โอเคก็คือโอเคแล้วนะครับมันก็ง่ายๆนะครับตั้งง่ายๆสมมติ E ใหม่E ก็ตรงไหมฮะ A ก็ตรงไหมครับมา A นิดนึงนิดเดียวนะ ก็ง่ายๆครับผมแล้วทีนี้ออกก็กดกลับ โอเค ต่อกันเลยนะครับ ทีนี้เมนูต่อไปนะครับ ที่เราจะ test นะครับผม ก็คือจะเป็นเรื่องของ IR Cab Sim โดยที่ส่งตรงไปที่มอนิเตอร์นะครับผมขออนุญาตอันนี้ผมปิด ผมจะปิด amp ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมปิด amp ละ ผมจะปิด amp โดยที่ตัวนี้เป็น EQ เนี่ย เราหน้าตู้เราปรับกันได้นะครับผม ผมถอดเลย ปิด แล้วที่ผมบอกนะครับว่าตัวนี้มันสามารถ output audio output ออกไปที่ตู้ amp ได้เอ้ยออกไปที่ตู้ลำโพง บลูทูธอะไร โดยใช้สายพวกนี้คือเราสามารถหาซื้อได้ตามShopee Lazada นะครับผมเสียบตรงนี้เลย ไม่ต้องกลัวบี้ครับ เพราะว่ามันมี Cab sim ผมก็จะเอาอันนี้เข้าไปที่เสียบไปที่AUX นะครับของลำโพง อันนี้แหละครับ แต่ว่าถ้ามันเข้าช่อง AUX เนี่ย มันจะไม่สามารถควบคุม EQ ได้เลย ซึ่งผมจะไม่สามารถปรับ EQ ช่วยได้เลยนะครับ แล้ว volume ก็ยังปรับไม่ได้นะครับผม คือยังไงก็ผ่านตัวนี้อย่างเดียวเลย เท่ากับว่าเสียงออกที่ออกลำโพงอันเนี้ย ผ่านจากตัวนี้อันเดียวเลยนะครับผม อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้คือเสียงที่ผ่านมาเลย นี่ครับผม อันนี้คือเสียงที่จากกีตาร์เข้านี่ แล้วก็ออกไปที่ลำโพงเลย โดยที่ไม่ได้ผ่านอะไรเลยนะครับผม แล้วตรงนี้ปรับได้ไหมเดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับ นี่ครับไม่มีผลครับ นี่ครับไม่มีผลครับ volume ไม่มีผลเลยดูเนี่ยครับ ไม่ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นแค่ปล่อยเสียงอย่างเดียวนะครับ หน้าที่ของมัน ส่วนเจ้าของเสียงจริงๆ คือตัวนี้นะครับ เจ้าของเสียงอยู่นี่ครับ นี่ครับ ใกล้แล้วนะครับผมอันนี้คืออย่างนี้นะครับ พอก็ใส่หูฟังหน่อย
โอ้ยไม่ใส่หรอก
ทีนี้นะครับ เราเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราปล่อยนี่คือเสียงดี นี่เราใช้เนี้ยเป็นมอนิเตอร์ก็ได้เพราะฉะนั้นดีมากนะครับผม ตัวนี้ข้อดีของมันคือเสียงไม่เพี้ยนเลยนะครับ เนี่ยเสียงแทบจะแบบไม่ได้บี้ไม่แหลมเลยนะมุดเราจะเสียงแตกดูนะครับเนี่ยครับเสียงดีเลยนะครับผม กลายเป็นว่าเหมือนเราฟังลำโพงเพราะๆอันนึงแล้วก็พร้อมเสียงพวกนี้คือมันไม่บี้ไม่แหลม แล้วมันเนื้อๆนะครับผม เนื้อๆจริงๆนะครับ อาจจะมั่วๆนิดนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผมทีนี้จบละ ออกนะครับผมต่อไปเป็นการอัดเสียงนะครับผมจะใช้ iPad นะครับผมในการอัดเสียงนะครับผมสายพวกนี้เรามีสายนี้เรามีแถมให้นะครับ คลิปอาจจะยาวมากๆเลยนะครับตัวนี้ ก็ดูกันให้จบไปเลยจะได้เทสการใช้งานด้วย นี่อัดเสียงปุ๊บเราใช้งานยังไงนะครับผมอัดเสียงก็คือเราทำอย่างนี้นะครับ สายตัวนี้อันนี้เราต้องออกครับเพราะว่าเรา หรือว่าเราจะถ้าเราไม่อยากรบกวนใครนะครับเราใส่เป็นหูฟังก็ได้นะครับตัวนี้ช่วยได้นะครับใส่หูฟังก็ได้ตรงนี้นะครับเราใส่เป็นหูฟังเพื่อเราฟังคนเดียวก็ได้หูฟังดีๆนะครับเพราะเลยนะเพราะมี Cab sim อยู่แล้วไม่ต้องกลัว สายนี้ครับ record นะครับอัดเข้ามือถือนะครับผมต่อเลยเข้าไปที่ iPad นะครับ iPad หรืออะไรก็ได้ที่มีช่อง AUX นะครับอันนี้ผมก็ใช้เป็นอย่างนี้นะครับสายเป็นอย่างนี้อะไรก็ได้ที่รองรับรูนี้ครับหรือว่าถ้าเป็นพวก iPad เราก็ต้องหาซื้อสายแปลงเอานะครับสายแปลงตามอยู่ Lazada Shopee ไม่แพงนะครับ เสียบมันลงไปเลยครับผมอย่างนี้นะครับผมปึ๊บ เท่ากับว่าตอนนี้ ทุกอย่างคือมันอัดลงไปใน ตอนนี้ทุกอย่างเข้านี่แหละเดี๋ยวผมจะลอง อันนี้คือออกลำโพงเพื่อให้เราฟังเสียงเราเล่นนะครับ เหมือนเป็นมอนิเตอร์ในตัวอันนี้คืออัดนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับอัดเลยนะครับอัดเลย นี่เราเข้าโหมดวิดีโอนะเราอาจจะไม่ต้องใช้เห็นหน้าเราก็ได้นะครับเห็นก็ได้ครับนิดนึงนะครับ ผมจะคร่าวๆประมาณนี้นะครับไม่ต้องเห็นหน้าเราก็ได้เนาะ โอเคนะให้ผมเห็นประมาณนี้ ว่าผมถ่ายอยู่นะครับตัวนี้ ก็คือผมจะอัดนะครับกดอัดนะตัวนี้นะ โดยที่ทุกอย่างต่อเข้าที่ตัวนี้นะครับอัดนะครับ ผมจะเล่นนะครับ โอเคนะครับ เราอัดเสร็จแล้วนะครับเราก็ปิด นะครับพอเราปิดนะครับผมเราก็จะมาเปิดฟังทีนี้เปิดฟังปุ๊บเนี่ย เราเดี๋ยวนะครับเราไม่ต้องเอาออกนะครับทุกอย่างพอเราเปิดจากเนี่ยพอเราเปิดเสียงที่ตัว iPad หรือว่าตัวอุปกรณ์เราบันทึกเสียงนะครับเสียงก็จะมาออกที่มอนิเตอร์เรานะครับเพราะว่าเราต่อมอนิเตอร์อยู่ถูกไหมครับ นะครับลองดูนะครับผมว่าจะเปิดนะครับ เปิดเสียงครับ นี่ครับจะเป็นเสียงคลิปที่ผมเล่นเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมครับเสียงชัดมากครับ โอเคนะครับผมก็อย่างนี้เลยง่ายๆเลยนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ก็คือการใช้งานมีแค่นี้นะครับผมหลักๆเลยนี่คือไม่ใช่หลักๆครับจริงๆคือครบเลยนะครับ ตั้งสาย เปลี่ยนแบงก์การ save เสียงนะครับผมทุกอย่างครบละการถ่ายคลิปเนี่ยสำคัญเลยตัวนี้ครับ point สำคัญเลยคือตรงนี้ครับ ซึ่งตัวนี้เราจริงๆตัวนี้เราสามารถเอาคลิปนี้ไปเป็น test อุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ หรือของเรานะครับผมตัวนี้คือสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ดีมากเลยนะครับคือเราไม่ต้องใช้แอปอะไรเลยครับ เข้าเมนูเนี่ยครับ เมนูกล้องปกติเลยนะครับผม อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เป็นของ อัปเดตเฉยๆนะครับ ไม่เกี่ยว เราใช้เมนูกล้องเนี่ยครับ เมนูกล้องปกติแล้วก็ถ่ายได้เลยครับ ซึ่งเสียงก็มาจากตัวนี้เลยนะครับ ดีมากนะครับตัวนี้ โอเค ทีนี้ หมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ เปิดเพลงแจมครับ ทีนี้เราเห็นแล้วไหมครับ เราเปิด Blutooth อยู่ นะครับ เราเปิด Blutooth อยู่นะครับ ทีนี้เราเปิด Blutooth อยู่เราก็มาตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมต้องปิด Blutooth ของเครื่องที่ถ่ายอยู่นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับทีนี้เราเปิดบลูทูธตอนนี้เราปิดเดี๋ยวเราปิด ตอนนี้เห็นไหมครับ Blutooth ผมจะโฮ Blutooth นะครับโฮคือปิดนะครับ ปิด Blutooth แล้วเราเปิด Blutooth ที่นี่ก่อน เข้ามาที่หน้า Blutooth นะครับ เราเปิด Blutooth ครับ กดมันคำว่าโฮนะครับโฮคือ กดค้างนะครับ เปิดนะครับ ตรงนี้ครับ สัญญาณตรงนี้ Blutooth ทำงานละ แล้วทีนี้เปิด Blutooth จากเครื่องนี้ครับ เปิดเลย เปิดเครื่องนี้เลย มันจะขึ้นมานะครับ Cube Baby แล้วกดครับ แล้วทีนี้เราก็รอดูฟัง ไฟค้างคือเชื่อมครับ ตอนนี้มันเชื่อม กับ Cube Baby เรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองดูครับว่าเรามันจะเป็นยังไงนะครับผม ใกล้เสร็จแล้วตัวเอง นี่ครับ เราสามารถเปิดเพลงแจมได้นะครับ ตัวนี้ ซึ่ง
โอ้โหหาแต่สาม
ไม่ใช่อันนี้ถ่ายไว้
ถ่ายไว้ให้ใคร
ลง YouTube นี่คืออย่างนี้นะครับ สมมุติว่าเราจะเปิดอะไรก็ได้ครับ
อ๋อมันฟังเสียงนี่
สมมุติว่าเราเปิดพวกนี้นะครับ เราสามารถเปิดเพลงได้นะครับ เปิดเพลงลงแล้วเพลงก็จะมาออกที่นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับ เป็นเพลงที่เราเปิดจาก YouTube นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับทุกอย่างได้หมดเลย เราก็สามารถเปิดเพลงแล้วก็แจมไปด้วยได้นะครับ ทุกอย่างง่ายๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะถ่ายคลิปเนี่ยเราต้องมีอีกเครื่องหนึ่งนะครับ โดยที่เครื่องหนึ่งเปิดเพลงแล้วอีกเครื่องหนึ่ง เราต้องมีเครื่องหนึ่งเปิดเพลงแล้วอีกเครื่องหนึ่งเป็น ต้องมีเครื่องหนึ่งเปิดเพลงแล้วเครื่องหนึ่งถ่ายนะครับ ผมประมาณนั้นนะครับ การใช้งานของมันนะครับ ก็มีแค่นี้เลยครบหมดละทุกอย่างแล้วที่ผม test นะครับ ทุกอย่างในตัวมันเลยนะครับคลิปค่อนข้างยาวเลยนะครับ ทุกอย่างในตัวมันที่ทำได้นะครับ จบเลย โอเคนะครับ รีวิวประมาณนี้นะครับสนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ